อ๋อเอาขึ้น
อุ้ย
สวัสดีครับ โอ้ บอกทายแล้วมันเปิด มาเปิดเนี่ยกลางคืนเหรอเว้ย
เออ
วันนี้มันวันนี้ไม่เห็นยังครับ
อืม
วันนี้ไม่เห็นยังครับ
ไก่ย่าง
ตัวนี้รอตัวนี้รอกินมันตัวนี้บ่ได้เฮ็ดยังไงรอกิน
เออ
บัว
เจ้าบอกข่อยมากินเลย ไอ้ เจ้าบอกข่อยเลยผมต้องเห็นยัง
เอาไม่มีอย่างไรรีวิวได้มั้ยนี่
บอลรีวิวให้หน่อย
เอ้ยยังวะ
คอหมูย่างคอหมูย่าง
แน่พิมพ์มาเลยตายไหม
นี่คอหมูย่าง
แน่พิมพ์มาเลย
ไม่เห็นมันมืด
เอาแล้ว
มันมืดมันมืด
คอหมูย่างน้องเล่น
เปิดแฟบ
โอ้โห
เปิดแฟบ
นี่ขับแบบแถวนี้
เปิดแฟบนี่
อืม
แจม หนาคนเห็น
อะไรอย่างเงี้ย
หนาคนเห็นอ่ะ
เห็นมันเห็นมัน ยังไง
ใส่ใส่
เออหูชัดเลย
เฮ้ยใส่ออนเลยไป
แบบนี้
ไอ้มึก
มามือครับนี่
โอ้ยเราจะอยากกินเวลาจริงฮะ ย่างแซ่บเลยว่ะ มักแซ่บเลย
แบบนี้กุ้ง
มันคงอยู่แล้วเนาะ
ว้านี่แต่น้ำแข็งเหรอเว้ย กุ้งอยู่ไหนครับ
เค็มนะ
เข้มตามเข้มเดี๋ยววะ น่าสนใจ
อืม
เค็มดี ใจให้มาเค็มดี
หนกพัก
มาเปิดกันตอนกลางคืนนะครับเพราะว่า เขาขับรถมาย่ำเสาตั้งแต่ตีสามมาหอดประมาณ เที่ยงคืน โอ้เที่ยงคืนเลยเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งเลย แล้วก็หลับยาว นอนยาว จนถึง สี่โมงแล้วก็ไปซื้อ พวกข้าวหมูย่างพวกหมูกระทะมากินนะครับวันนี้เราจะมากิน พวกหมูกระทะกัน มีพี่ๆทำด้วยสามคนสองคน เราไปดูว่าพวกเราทำอะไรกันบ้าง อุ้ย
เราจะต้องมาโห มันมา
เอาเอาดิกล้องนี้เอา
เนี่ยครับ
สำหรับผมบอลบัวมันบอกไป บอลบอกไป นี่แต่บอลบัวมาครับ
อืม
มันก็จอยเหรอวะเนี่ย
กูได้
โอ้
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
โอ้
แม่นอยู่วะ
บอลเอ้ยมึงจะบอกมึงตัวเหรอ
โอ้ยเจ้าวนลงไปวะ
เออ
เออจำนั้นเลย
มึงอะไรวะ
ขอกินสิบสอง
บ่
เจ้าเท่าได
หนาขาดิขาขายี่สิบกิโลเหรอ
ล้มตัวคาร์ลอด โอ้โหไม่เอ็น
โอ้
บอกเลยอุ่นหัวแท้
บอลเอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
ไม่เออถ่ายมาดิเยี่ยม
อืม อืมไข่ไทย
อะไร ปลาเสื้อ
โอ้ยอย่างนั้นเนี่ย ตาครับตา อู้ไป
เจ็บ
เอาเถอะ เดี๋ยวเห็ดเห็ดแล้วจะค่อยหวานนะ สามีกันเลยนะ
อ๋อเอาขึ้น
เก็บไปด้วย อืม นี่ครับตอนนี้ไก่แล้วเลยนะครับ เหลือแต่ปลาหมึก คุณยายกำลังกินหมูกระทะ โอ้ย
ตามที่มันกำลังหนึ่งพอดีแหละ
นั่นนะอู้คุณ เดี๋ยวตั้งไว้
เส้นด้านนี้วะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมา
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะทุกคนก็
บ้านใครอ่ะ
บ้านใหญ่
บ้านพี่ครับผม
ไม่ใช่
บัคเกอร์บัคเกอร์
ก็ตอนนี้ก็
เอาดูคลิปเลย
กินเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วก็ไม่ถ่ายไว้หรือเปล่า
ไม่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 คลิปอ่ะคลิปอ่ะเราเราเราไม่หาทุกคลิปเลยนะ
อะ
เราเราเราทำคลิปอ่ะเราไม่หานะ
คือคืออะไร
ทุกคลิปที่เราทำอ่ะไม่หาสักคลิปเลย
อ๋อ
คลิปนี้หาหน่อย
ฮาไม่ฮาเนี่ยก็รู้
ถ้าเราทำคลิปอ่ะเราขี้แตก
ตอนนี้ก็กำลังรอพี่กินข้าวอยู่คนเดียวเพราะว่า
น่าเบื่ออันเนี้ย
ว่ามัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ตอนแรก
อ๋อไอไอเนี้ยคุยกับสาวเนี่ย
ไม่เป่า โอ้โหยืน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 จับน้องเหรอ
ฮะ เอาไป
แข็งแข็งป่ะ
เออ
บริจับ
โอ้ยืนหน่อย
ตอนนี้ก็
โอ้ยเก็บความเย็น
ตอนนี้ก็พี่ก็
เออมันไม่เหลือจ้างเลยเหรอ
นะทุกคน
อีน่ะตัวเป็นเหลือจ้างหรือ
กินไปก็พูดไปก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
ไอ้พี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เย็นนี่ไง
น้ำ
บอก
ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ว่าแบตหมดนะทุกคนดู
เออไปถึงน้ำ
หนาวไหม
ไม่ได้
ไปขับรถนี่
นี่ก็สี่ทุ่มสิบนาทีแล้ว ก็อาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบ กินข้าวก็ยังไม่เสร็จ ก็ไม่รู้จะนอนเมื่อไหร่
นอนห้าทุ่ม
คือที่บอกว่ากลับต่างจังหวัดอะมืดเร็วนอนเร็วไม่จริงนะ
ก็เราบ้าอยู่คนเดียวไม่นอนนะ
ก็คือ อากาศก็โอเคเลยนะทุกคน
ไม่ทำไมเสียงพี่วะ
พรุ่งนี้เนอะวันนี้เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จอะคือ เติมพลังเต็มที่แล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็มีเตะบอลแล้วก็จะไปเชียร์พาทุกคนไปเชียร์
ใครไม่รู้
บอล คือก็ไม่รู้ คือเนี่ย ตัวตึงนี่ นี่นี่ตัวตึง
ไปซองอะไรไอ้ขี้ข้าน
นี่ตัววิ่งเลยคนเนี้ย
อืม แดนแดนแดนสองเก้าบนเมือง
นี่นี่คนคนนี้เนี่ย assist อย่างเดียว
โคตรโม้อ่ะ
หยอกเล่น นี่คนนี้ทำประตูคนนี้ assist นี่อันนี้ทำประตูอันเนี้ยตัวเนี้ยทำประตู
มึงเรียกตัวที่มึงเฮ้ยนับพี่ถามจริงนะ พี่คือพี่เข้าใจไหมมึงเรียกเป็นตัวโอ้โห
ไม่ก็เขาเรียกตัวทำประตูไง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคพูดไม่จบนะเรา
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปเชียร์
คนเมาคนเมา
คือเนี่ยทุกคนดูดิ คือบ้านเรานะก็ คือบ้านเราติดกับวัดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ออกออกไปตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ่ายอะ
ไม่ไม่ได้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  คือเนี่ยทุกคนดูข้างหลัง คือถ้าถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ยดู อันนี้คือตรงนู้นอ่ะคือวัดนะทุกคน แล้วคือแบบ ตรงข้ามกันเลยอ่ะ แล้วฟัง แล้วเนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วเพราะว่า
ไม่ว่าเดียวเลย ไม่ดูสถานการณ์เลย
ถ้าไม่ไปอาบน้ำตอนนี้ก็คือ
สเปรย์ไม่มีมือ
มันไม่มีคนเฝ้าแล้ว
อยู่เฉยฟังไม่ได้
แต่คือก็เขาก็เปิดเพลงกันจากไหนไม่รู้ทุก วัน เปิดเพลงอยู่ทุกวัน บ๊ายบายตัวตัวทำประตู
นั่งเรียนอยู่บ่นั่ง ไปวะนี่
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่
ต้นนี้นั่งเรียนบ่ล่ะนั่งเรียนไอ้นั่งเป็นหมู่ได้
ไม่ใช่ นั่งเรื่อยๆแล้ว
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเป็นวันที่ ก็มีกิจกรรมอยู่แล้ว ว่างๆเดี๋ยวพาชม ชม ชมบ้านโนนคูนของเรา แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน ก็มีโรงเรียนมีวัดมีแบบ อะไรนิดหน่อย ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ้านต่างจังหวัดของเราเองอยู่ อุ้ยคืออะไร
อืม
ใช่แล้วก็ข้างในก็เป็นบ้านเนี่ยอันนี้ก็คืออ่ะ เราเดินเข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมก็เข้ามาอันนี้ก็เป็นที่จอดรถเนาะ
กูเริ่มหนาวเนี่ย
ตรงนู้นก็เป็นแบบ ลา ตากเอ้ยซักผ้าก็ไปตากตรงนู้น อันนี้ก็เป็นบ้านมีสองชั้นนะ แล้วข้างบนก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละแต่ก่อนก็นอนข้างบนกันแต่ก็ เดี๋ยวนี้เราก็นอนข้างล่างกันแล้วเพราะว่าทำ ตอนแรกข้างล่างก็จะโล่งๆเลย ก็จะนอนข้างบนกันอันนี้ก็ ทำเป็นห้องแล้วก็ติดแอร์แล้ว
หนาว
ก็จะมีข้างในมีแบบห้องใหญ่แล้วก็ห้องเล็กห้องหนึ่ง ข้างหลังก็จะเป็น
เนี่ยไปถ่ายเดินถ่ายตรงนี้ก็ได้
ที่แบบ เนี่ยทุกคนข้างหลังก็จะเป็น
เดินเข้าไปเลย
ที่เก็บ ที่เก็บเสื้อผ้านะมันก็จะมืดๆหน่อยก็ก็ อย่าไปเข้าไปดีกว่าเนาะอันนี้ข้างในก็จะมีตู้เย็นหรือไม่ก็เอ่อ
เราโทษ
พวกของแบบข้าวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่ก็เป็นห้องครัว
ล้างรถเก๋งมันใหญ่ๆที่หั่นปลาหมึกมาทับฝาชี
โอ้ย
ห้องครัวแล้วก็ก็ประมาณนี้นะแต่ก่อนมันก็ไม่มีรั้วแบบนี้นะแต่ก่อนแล้วก็
ไว้
เป็นบ้านโล่งๆเลยรอบบ้านตอนนี้ก็ทำหลังคงหลังคาพื้นอะไรเงี้ย แต่ตรงนู้นก็เหมือนเดิมเพราะว่า ทำเป็นแบบไอ้นี่เหมือนเดิม ประมาณนี้ นี่ก็เป็นแพที่
ได้
แต่ก่อนเนาะเอาไว้ข้างล่างเนาะ
เอาเช็ดโต๊ะก็อยู่
ไว้ข้างล่างตอนแรกมันข้างล่าง
นี่ก็ประมาณนี้ทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็พาทัวร์บ้านประมาณหนึ่ง เนาะอุ้ย
อะไรเป็นไร เป็นไร
<laughs> ตกใจนิดหน่อยเพราะว่ามันก็ เป็นเสียงพูนะ ก็ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาทุกคนไป
แม่เนื้อบุ้งมาไหมนะ เอาเนื้อบุ้งมาไหม
นี่มา
พาทุกคนไปชม นักเตะที่มีฝีมือกันนะพรุ่งนี้จะ
อ่ะครับ
อัดฉีดเท่าไหร่บ้างแล้วก็
เกิดได้เกม
ทำประตูไปอะไรยังไงบ้าง ปีที่แล้วเราเคยเล่นไปแล้วนะก็
แพ้ราบคาบ
โอ้ยสมดับสี่ เยอะ
มีสี่ทีม
อืมใช่
แล้วที่สี่นะทุกคนเพราะว่ามีสี่ทีม
ได้แบบ
ปีที่แล้วเนาะปีนี้เรามาแก้มือแต่ว่าทีมเดิม เนาะ
ทีมเดิมหรือหน้าเดิม
เออหน้าเดิมๆแล้วนั้น
ไม่เดิมนะเมื่อกี้
นี่นี่ตัวนี่โหวิ่งตลอดเกมเลยเนี่ยวันนี้นะวันเนี้ย
วิ่งไม่ได้บอลอะไรเลยเขาไม่ส่ง พี่รามไม่ส่งพี่รามไม่ส่ง
เออวันนี้ก็เป็นตัวแบบ ตัวล้างจานแล้วไม่มีอะไรหรอกไม่ได้เล่นอะไรประตูหรอก ก็ประมาณนั้นแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาไปดู กันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ก็
ไม่ดู
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนฝันดีขอให้ทุกคน
เหี้ยเตะ
อย่างเราเก็บไว้อวยพรเราวันปีใหม่ดีกว่า
โอเค bye bye
บ๊ายบายปิดกล้องอ่ะ <laughs> บ๊ายบายปิดกล้อง
บ๊ายบายครับ
ปิดกล้องหน่อย
What?
ได้
เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่นำลง ความรักไว้
อร่อยไหมอ้วน
ถึงลำผมให้นั่งลงร้องไห้
บ่ตนกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้อง
ผมกลับมา
สีเอา บ่มีปัญญาไปซื้อของตา
อีโน่
โอ้โห ถามว่างานงานอยู่ไหน งาน งานอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นงาน ตรงข้ามกับบ้าน ใช่ไหมอ้วน
ใช่ ถือถือกล้องมานะถือถือกล้องมาดิ ฮัลโหล
โอเคโอ้ไงบ้าง วันนี้ก็ กินข้าวอิ่มแล้ว ชุดนี้ตั้งแต่เช้า เดี๋ยวไปอาบน้ำ เออ ก็ไม่รู้จะมีอะไรต้องพูดเยอะแต่ว่า ก็จะมาเล่า อัดคลิปตัวเองแล้วก็ลง YouTube อะไรเงี้ย เออมันก็มีความอายใช่ไหมแบบว่า อะไรว่ามานั่งคุยกับกล้องอะไรเงี้ย นะครับจริงๆก็อัดนะจริงๆอัดหลายคลิปไปนะแต่ว่าไม่ไม่กล้าลงอะไรเงี้ย ไม่กล้าลงแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะอัดมาทำไมวะ ใช่ไหมสุดท้ายมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา เราก็แค่ลง เพื่อที่จะแชร์ความคิดของเรา แล้วก็ไปเห็น ไปเลื่อนอ่านไม่ใช่เลื่อนก็อ่านด้วยแล้วก็แบบว่า ดูด้วยพวก YouTube อะไรเงี้ยที่เขาแนะนำ ก็มีคำคำหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเออว่ะ จริงว่ะก็คือ ทำไปครับไม่มีใครสนใจเรามากขนาดนั้นหรอก ก็เลย เออว่ะ ก็ลองดู ก็ถามว่ามันมีคนสนใจไหมมันมี แต่ถามว่ามันเยอะขนาดนั้นมันไม่ ก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะก็มีความสุขดีนี่ที่สมมติว่าได้ลงคลิป ได้ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อืมไม่แย่นะ พอจะทำคลิปใช่ไหมแล้วก็อาจจะคิดว่า โอ้เพื่อนต้องไม่เห็นแน่เลยคนนู้นต้องไม่เห็นแน่เลยอายว่ะเดี๋ยวญาติแชร์เดี๋ยวคนนู้นแชร์ เดี๋ยวคนนี้มาเห็นเดี๋ยวเพื่อนมาเห็นเดี๋ยวเพื่อนล้อ เอาจริงๆคือ เขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นหรอก แต่เราเองก็หาที่แบบว่า คิดไปเองว่าเขาจะสนใจเรา อืมอย่างที่ผมอัดคลิปนี้ก็จริงๆไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนไม่เคยนั่งพูดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาเห็นหรือเพื่อนเข้ามาเห็น ก็อยากจะบอกว่า ถามว่าเขินไหมก็เขินนะ ถ้าเพื่อนถามว่าเออมึงพูดอย่างนี้มัน มันไม่เขินหรอหรือว่าเออยูทูบเบอร์ว่ะอะไรเงี้ย มันก็เขินนะแต่ว่า มันก็พูดครั้งเดียวก็จบ เพราะว่าไม่มีใครมาสนใจเราถึงขั้นพูดเป็นเดือน มันพูดอย่างเต็มที่ก็วันหนึ่งอะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า ไม่มีใครสนใจเรามากขนาดหรอกเราก็แค่ทำของเราไปแล้วก็ เราก็แค่ ทำสิ่งที่เราอยากทำ เพราะว่าชีวิตมีแค่ครั้งเดียว ไม่แย่นะกับการทำอะไรที่แบบว่า อยากจะทำอยากจะแชร์ อยากจะแชร์อยากจะ พูดอะไรอย่างเงี้ย เออวะแล้วทำไมตอนนี้พูดได้ คือว่าคือเมื่อหลายๆเดือนก็ พยายามจะพูดอะไรที่แบบเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าก็ไม่กล้าแบบว่า เอ๊ะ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 อะไรเงี้ย เอาจริงๆคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตัดแล้วได้ลงไหมแต่ก็หวังว่าจะ มีความกล้าพอที่จะลง เราก็จะ คือผมไม่ได้เก่งที่จะตัดได้ทันทีแต่ว่า เราก็ต้องฝึก ต้องกล้าก่อน ไม่งั้นเราก็จะไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รับรู้ ถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่รู้แล้ว เราก็จะไม่รู้ต่อไป เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเราลองวันนี้ เราก็จะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพื่อไม่ได้สนใจเรา หรือว่าอาจจะมีคนมาสนใจเรา มันจะมีคนติดตามมากขึ้น แล้วก็จะเงียบเหมือนเดิม ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพูดใหม่ ก็คงจะมีเป้าหมายสำหรับปีหน้าที่อยาก ที่อยากจะทำก็คงพูดในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ดึกแล้วเป็นนอนก่อนดีกว่าทุกคน ไป บาย